สวัสดีค่ะ เข้าสู่การพูดคุยเจาะลึกข้อมูลกันอีกครั้งนะคะ ช่วงนี้เอ่อหลายพื้นที่นี่ฝนตกหนักจริง ๆ เลยนะคะ แล้วก็มีข่าวผลกระทบตามมาเรื่อย ๆ เลยค่ะ วันนี้เราจะมาเอ่อเหมือนมาขยี้ข้อมูลเกี่ยวกับสถานการณ์พายุหนังฟ้ากันนะคะ คือเรามีข้อมูลจากหลายแหล่งเลย ทั้งการแจ้งเตือน ทั้งรายงานสถานการณ์ มาดูกันค่ะว่า เส้นทางพายุเป็นยังไงคำเตือนบอกอะไรเราบ้าง แล้วผลกระทบจริง ๆ ที่เกิดขึ้นมันเป็นแบบไหน แล้วก็ที่สำคัญเลยความเสี่ยงอะไรที่ยังต้องจับตากันอยู่ เพื่อให้เราเข้าใจภาพรวมทั้งหมดได้ชัดเจนที่สุดค่ะ เริ่มกันที่ตัวพายุหนังฟ้าก่อนเลยนะคะ เส้นทางของเขาเนี่ยเอ่อเริ่มจากเวียดนามใช่ไหมคะ
ครับก่อตัวที่เวียดนาม
แล้วก็เคลื่อนผ่านลาวเข้ามาทางอีสานกับภาคเหนือของไทย
ครับผม
ล่าสุดนี้คือพายุอ่อนกำลังลงแล้วเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำไปแล้ว
ใช่ครับ อ่อนกำลังลงแล้ว ปกคลุมอยู่แถวๆนั้นแหละครับ
แต่ที่น่าสนใจคือถึงจะอ่อนกำลังลง แต่ทำไมเอ่อสถานการณ์มันยังดูน่าเป็นห่วงอยู่ล่ะคะ
อ่า อันนี้เป็นประเด็นสำคัญเลยครับ คือถึงแม้ตัวพายุเองเนี่ยนะฮะ ศูนย์กลางมันจะลดความรุนแรงลงไปแล้ว แต่ว่าปัจจัยแวดล้อมอื่น ๆ ในบรรยากาศตอนเนี้ยเอ่อมันยังไม่ปกติครับ เรายังมีร่องมรสุมอยู่ คือร่องมรสุมนี่มันเหมือนเป็นแนวปะทะของอากาศที่ทำให้เกิดฝนเลยนะครับ
อ๋อค่ะ
ซึ่งมันกำลังพาดผ่านอยู่แถวภาคเหนือ ภาคอีสานพอดีเลย แล้วก็ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดจากทะเลอันดามัน เข้ามาหาไทยเราเนี่ยก็ยังยังแรงอยู่ครับ ยังมีกำลังแรงอยู่
อืม
พูดง่ายๆก็คือ ถึงตัวกระตุ้นหลักอย่างพายุจะเบาลงไปแล้ว แต่ปัจจัยเสริมอย่างร่องมรสุมหรือลมมรสุมเนี่ยมันยังทำงานเต็มที่อยู่ครับผม
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนกับว่าถึงตัวต้นเหตุหลักจะแผ่วๆไปแล้ว แต่ก็ยังมีตัวเร่งอื่น ๆ ที่ยังแรงอยู่
ถูกต้องครับ ใช่เลย
ผลกระทบมันก็เลยยังอยู่ได้
ใช่ครับ ลองนึกภาพง่ายๆ เหมือนเรามีรางน้ำฝนอันใหญ่ ๆ เลยนะฮะ รองมรสุมพาดอยู่ แล้วก็มีปั๊มน้ำแรงๆ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ คอยสูบความชื้นจากทะเลเข้ามาเติมในรางน้ำนั้นตลอดเวลา
ค่ะ เห็นภาพเลยค่ะ
ผลก็คือบริเวณที่อยู่ใต้รางน้ำฝนเนี่ย โดยเฉพาะภาคเหนือกับอีสาน ก็เลยยังคงจะมีเมฆมาก มีฝนตกต่อเนื่อง แล้วก็แถมยังมีโอกาสเจอฝนตกหนักถึงหนักมากได้เป็นช่วงๆเลยครับ
อืม ซึ่งแน่นอนว่าพอฝนมันตกสะสมมากๆเข้าก็เสี่ยงต่อน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลุ่มต่ำหรือว่าพื้นที่ใกล้ๆทางน้ำไหลค่ะ
ชัดเจนขึ้นเยอะเลยครับ พอเข้าใจปัจจัยเสริมตรงนี้แล้ว งั้นเรามาดูกันต่อว่า ทางการโดยเฉพาะกรมอุตุเนี่ย เขาแจ้งเตือนพื้นที่ไหนเป็นพิเศษบ้างคะ จากข้อมูลล่าสุดนี้คือตรงไหนที่ต้องระวังสูงสุดเลยครับ
ค่ะ ตามประกาศล่าสุดเลยนะคะ พื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังฝนตกหนักมากเป็นพิเศษจริง ๆ ก็คือกลุ่มจังหวัดในภาคเหนือ แล้วก็ภาคอีสานตอนบนค่ะ ก็จะมีเอ่อเลยหนองบัวลำภู อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม รวมถึงทั้งภาคเหนืออย่างเช่น เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ ตาก สุโขทัย พิษณุโลก แล้วก็เพชรบูรณ์ค่ะ กลุ่มนี้ถือว่าเสี่ยงสูงเลยจากฝนที่คาดว่าจะตกหนักถึงหนักมากค่ะ โอ้โห เยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย ครอบคลุมหลายจังหวัดเลย แล้วภาคอื่นๆล่ะคะ อย่างภาคกลาง ภาคตะวันออก หรือภาคใต้มีคำเตือนอะไรบ้างไหมคะ
สำหรับภาคกลางกับภาคตะวันออกนะครับ แม้ความเสี่ยงอาจจะไม่เท่าภาคเหนือกับอีสาน แต่ก็ยังต้องเฝ้าระวังเรื่องฝนตกหนักอยู่ครับ อย่างเช่น กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม สมุทรสาคร รวมถึงกรุงเทพและก็ปริมณฑลด้วยนะครับ
อ๋อค่ะ
ส่วนภาคตะวันออกนี่ก็ตั้งแต่นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี แล้วก็ตราด กลุ่มนี้ก็ยังได้รับอิทธิพลจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้อยู่ครับทำให้มีฝนฟ้าคะนองแล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่งได้ครับ
ส่วนทางภาคใต้โดยเฉพาะฝั่งอันดามันก็มีประเด็นเรื่องคลื่นลมแรงด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อันนี้สำคัญมาก ๆ เลยครับสำหรับพี่น้องชาวเรือ หรือผู้ประกอบการท่องเที่ยวทางทะเลฝั่งอันดามัน ตั้งแต่จังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง ไปจนถึงสตูลเลยนะครับ มีคำเตือนเรื่องคลื่นลมแรง คือทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร
อืม ก็สูงเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ แต่ว่าในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองเนี่ย คลื่นอาจจะสูงได้มากกว่า สาม เมตรเลยนะครับ
โห
คำเตือนที่กรมอุตุเขาเน้นย้ำมาก ๆ แล้วก็ชัดเจนเลยคือ เรือเล็กควรงดออกจากฝั่งครับ จนกว่าสถานการณ์คลื่นลมจะกลับมาปกติ อันเนี้ยเพื่อความปลอดภัยสูงสุดจริง ๆ ครับ
ค่ะ ข้อมูลคำเตือนนี่ละเอียดแล้วก็ครอบคลุมดีจังเลยนะคะ ทีนี้จากคำเตือนพวกนี้เรามาดูผลกระทบที่เกิดขึ้นจริงกันบ้างดีกว่าค่ะ จะได้เห็นภาพว่าความรุนแรงมันระดับไหน อย่างที่จังหวัดหนองบัวลำภู มีรายงานสถานการณ์เข้ามาเอ่อค่อนข้างน่าเป็นห่วงเลยใช่ไหมคะ
ครับที่หนองบัวลำภูเนี่ยได้รับผลกระทบหนักพอสมควรเลยครับ มีรายงานน้ำป่าจากเทือกเขาภูพานคำไหลหลากเข้าท่วมพื้นที่เกษตร และก็บ้านเรือนประชาชนในหลายอำเภอเลย ข้อมูลเบื้องต้นเนี่ยระบุว่ากระทบไปกว่า สิบเก้า ตำบลใน ยี่สิบแปด หมู่บ้านเลยทีเดียวครับ
โห ไม่น้อยเลยนะคะ
ครับ โดยเฉพาะในอำเภอเมืองกับอำเภอศรีบุญเรือง ที่มีรายงานน้ำท่วมสูงในบางจุด ประชาชนหลายครัวเรือนก็ต้องรีบขนย้ายเข้าของหนีน้ำขึ้นที่สูง หรือบางส่วนก็ต้องอพยพไปอยู่ในที่ปลอดภัยชั่วคราวก่อนครับ
เห็นภาพเลยค่ะว่าคงจะคงจะวุ่นวายกันน่าดู แล้วเรื่องการช่วยเหลือล่ะคะ เป็นยังไงบ้าง
ก็มีภาพที่สะท้อนความยากลำบาก แล้วก็ความเร่งด่วนของสถานการณ์นะครับ คือเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยรวมถึงทหารฝ่ายปกครองก็ต้องนำเรือท้องแบนเข้าไปช่วยประชาชน โดยเฉพาะกลุ่มเปราะบาง อย่างผู้สูงอายุ ผู้ป่วยติดเตียง หรือผู้พิการที่อาจจะติดอยู่ในบ้านช่วยตัวเองไม่ได้ทันที
ค่ะค่ะเข้าใจเลยค่ะ
การเข้าถึงบางพื้นที่ก็ค่อนข้างลำบากครับ เพราะว่ากระแสน้ำมันแรง แล้วระดับน้ำก็สูงด้วยครับ
ฟังแล้วก็อืมรู้สึกเห็นใจผู้ประสบภัยจริง ๆ นะคะ แล้วที่จังหวัดเลยล่ะคะ เห็นว่าสถานการณ์ก็หนักเหมือนกัน แถมมีข้อมูลน่าสนใจด้วย
ใช่ครับ ที่เลยก็เจอเหมือนกันครับ น้ำป่าจากเทือกเขาไหลทะลักเข้าท่วมบ้านเรือนหลายตำบลเลย โดยเฉพาะในอำเภอเมือง อำเภอเชียงคาน แล้วก็อำเภอวังสะพุง มีรายงานน้ำท่วมฉับพลัน
ค่ะ
แต่จุดที่น่าสนใจที่ทำให้หลายคนจับตามองก็คือ มีรายงานบอกว่าสถานการณ์น้ำท่วมที่เลยครั้งนี้เนี่ย ถือว่ารุนแรงที่สุดในรอบ สี่ ปี
โอ้โห ในรอบ สี่ ปีเลยเหรอคะ
ครับ อันนี้น่าคิดนะครับว่าทำไมถึงรุนแรงขนาดนั้นทั้งๆที่ตัวพายุเองก็ก็อ่อนกำลังลงแล้ว
นั่นสิคะ น่าคิดจริง ๆ
ครับ ก็เป็นประเด็นที่น่าจะต้องวิเคราะห์กันต่อเหมือนกันครับ การที่น้ำท่วมรุนแรงสุดในรอบ สี่ ปี ทั้งที่พายุอ่อนกำลังลงเนี่ย อาจจะบ่งชี้ถึงปัจจัยอื่นร่วมด้วย คือนอกเหนือจากแค่ปริมาณฝนที่ตกหนักเฉพาะช่วงนี้ อาจจะเป็นเรื่องของเออปริมาณน้ำสะสมในดินที่มันสูงอยู่แล้วจากฝนที่ตกมากก่อนหน้านี้
อ๋อ เหมือนดินมันอุ้มน้ำไม่ไหวแล้ว
<laughs> ประมาณนั้นครับ ดินอุ้มน้ำไม่ไหว หรืออาจจะเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงการใช้ประโยชน์ที่ดิน ในพื้นที่ต้นน้ำซึ่งมันส่งผลต่อการไหลของน้ำหรือแม้แต่สภาพลำน้ำเองที่อาจจะตื้นเขินไปแล้วอะไรแบบนี้ครับ
ค่ะ
สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นปัจจัยที่ส่งผลให้สถานการณ์มันรุนแรงขึ้นได้ แม้ว่าตัวกระตุ้นหลักอย่างพายุอาจจะไม่ได้รุนแรงเข้าในอดีตก็ตามครับ อันนี้คงต้องมีการศึกษาข้อมูลเชิงลึกกันต่อไป
ตัวพายุอย่างเดียวไม่ได้จริง ๆ ต้องดูปัจจัยแวดล้อมอื่น ๆ ประกอบด้วย ทีนี้พอเกิดผลกระทบขนาดนี้แล้ว มาตรการรับมือของภาครัฐ โดยเฉพาะเรื่องการจัดการน้ำเนี่ย มีอะไรเคลื่อนไหวบ้างคะตอนนี้
ครับ เนื่องจากมีปริมาณน้ำเหนือไหลหลากลงมามากนะครับ โดยเฉพาะจากลุ่มน้ำปิง วัง ยมน่าน ซึ่งเดี๋ยวจะไหลมารวมกันที่นครสวรรค์ก่อนลงเจ้าพระยา ทางกรมชลประทานก็เลยต้องบริหารจัดการน้ำอย่างใกล้ชิดเลยครับ อย่างที่เขื่อนเจ้าพระยาที่จังหวัดชัยนาท ซึ่งเป็นจุดควบคุมน้ำหลักก่อนเข้าภาคกลางตอนล่างเนี่ย เขาก็มีการปรับเพิ่มการระบายน้ำลงท้ายเขื่อนอย่างต่อเนื่องเลยครับ
เพิ่มการระบายน้ำ
ใช่ครับ จนล่าสุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีครับ
โอ้พันห้าร้อยลูกบาศก์เมตรต่อวินาที การระบายน้ำเพิ่มขึ้นขนาดนี้เป้าหมายหลักๆ คืออะไรคะ แล้วมันจะส่งผลกระทบอะไรต่อพื้นที่ท้ายเขื่อนมั่งไหมคะ
ในแม่น้ำเจ้าพระยาตอนบนครับ เพื่อให้มีพื้นที่รองรับปริมาณน้ำเหนือระลอกใหม่ที่จะไหลลงมาสมทบอีก แล้วก็พยายามควบคุมไม่ให้ระดับน้ำเหนือเขื่อนมันสูงเกินไป หรือว่าเอ่อเอ่อล้นตลิ่งเข้าท่วมพื้นที่เศรษฐกิจสำคัญสำคัญแถวภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลางตอนบนครับ
อ๋อ ค่ะ
แต่แน่นอนว่าการระบายน้ำเพิ่มขึ้นเนี่ยมันก็ย่อมส่งผลกระทบต่อพื้นที่ท้ายเขื่อนโดยตรงอยู่แล้วครับ ทำให้ระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาตั้งแต่ชัยนาทสิงห์บุรี อ่างทองแล้วก็อยุธยาสูงขึ้นตามไปด้วยครับ
แบบนี้ประชาชนที่อยู่ท้ายเขื่อนก็ต้องต้องเตรียมตัวเตรียมรับมือด้วยสิคะ
ถูกต้องครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องมีการแจ้งเตือนประชาชนที่อาศัยอยู่ริมสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาในจังหวัดเหล่านี้ รวมถึงพื้นที่ลุ่มต่ำนอกคันกั้นน้ำด้วยนะครับ ให้ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเลย เก็บของขึ้นที่สูง เตรียมพร้อมสำหรับระดับน้ำที่อาจจะเพิ่มสูงขึ้นได้อีก ถ้ายังต้องระบายน้ำในอัตรานี้ หรืออาจจะสูงกว่านี้ต่อไปครับ
อืม ก็เป็นการบริหารจัดการที่ต้องหาจุดสมดุลนะคะ ระหว่างป้องกันพื้นที่ตอนบนกับบรรเทาผลกระทบให้พื้นที่ตอนล่าง
ใช่เลยครับ ต้องพยายามหาจุดที่เหมาะสมที่สุด
นอกจากการจัดการน้ำแบบโครงสร้างใหญ่ ๆ อย่างการระบายน้ำเขื่อนแล้ว การแจ้งเตือนภัยโดยตรงถึงประชาชนเลยล่ะคะ มีการดำเนินการยังไงบ้างคะ
ครับ อีกเครื่องมือสำคัญที่ตอนนี้เขานำมาใช้ ก็คือการแจ้งเตือนภัยโดยตรงเลยครับ กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือปภเนี่ยเขาได้ทำงานร่วมกับพวกผู้ให้บริการเครือข่ายโทรศัพท์มือถือ ในการส่งข้อความสั้นหรือ เอส เอ็ม เอส แจ้งเตือนภัย ส่งไปยังประชาชนในพื้นที่เสี่ยงสูงโดยตรงเลยครับ อย่างเช่น ในจังหวัดพิษณุโลก เพชรบูรณ์ สุโขทัย แล้วก็เลย ที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนักมาก แล้วก็เสี่ยงน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลากครับ
อ๋อ ส่ง เอส เอ็ม เอส เตือนแบบนี้เนื้อหาหลักๆ เขาเน้นย้ำเรื่องอะไรเป็นพิเศษคะ
เนื้อหาใน เอส เอ็ม เอส ก็จะพยายามให้กระชับแล้วก็ชัดเจนที่สุดครับ หลักๆ เลยคือแจ้งเตือนถึงสถานการณ์ความเสี่ยงในพื้นที่ แล้วก็แนะนำข้อควรปฏิบัติเร่งด่วน เช่น อย่างแรกก็การเตรียมความพร้อม คือให้ขนย้ายสิ่งของทรัพย์สินสำคัญ สัตว์เลี้ยงขึ้นไปไว้บนที่สูงหรือที่ปลอดภัยก่อน เพื่อลดความเสียหายถ้าน้ำท่วม
ค่ะ
อย่างที่สอง การดูแลกลุ่มเปราะบาง ให้ความสำคัญเป็นพิเศษกับเด็กเล็ก ผู้สูงอายุ ผู้ป่วยติดเตียง ผู้พิการในครอบครัว ต้องเตรียมแผนช่วยเหลือหรือเคลื่อนย้ายคนกลุ่มนี้ถ้าจำเป็น
ค่ะ อันนี้สำคัญมาก
ครับผม และอย่างที่ สาม คือการเตรียมพร้อมอพยพ ให้ติดตามข้อมูลข่าวสารใกล้ชิด ถ้าสถานการณ์ดูไม่น่าไว้ใจ หรือมีประกาศจากทางราชการให้อพยพ ก็ต้องพร้อมที่จะออกจากพื้นที่ทันที โดยคำนึงถึงความปลอดภัยในชีวิตเป็นอันดับแรกเลยครับ
ถือเป็นระบบแจ้งเตือนที่เข้าถึงประชาชนได้ค่อนข้างเร็ว แล้วก็ตรงจุดดีนะคะ ทั้งการจัดการน้ำภาพใหญ่แล้วก็การแจ้งเตือนรายบุคคลแบบนี้ ก็แสดงให้เห็นถึงความพยายามในการรับมือกับสถานการณ์นะคะ
ใช่ครับ ก็เป็นการใช้หลาย ๆ มาตรการประกอบกัน ทั้งการบริหารจัดการเชิงโครงสร้าง แล้วก็การสื่อสารความเสี่ยงโดยตรง แต่ถึงอย่างนั้นนะครับ สิ่งที่เราต้องย้ำกันอีกครั้ง แล้วก็เป็นเป็นหัวใจสำคัญของสถานการณ์ในตอนนี้เลยก็คือ แม้ชื่อพายุหนองฟ้าอาจจะค่อยๆ หายไปจากรายงานแล้ว แต่ตัวการหลักที่ทำให้ฝนยังตกหนัก แล้วก็ยังเสี่ยงภัยอยู่ตอนนี้คือ ร่องมรสุมครับ ที่ยังพาดผ่านตอนบนของไทย แล้วก็มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่ยังแรงอยู่สองปัจจัยนี้ต่างหากครับที่เป็นตัวกำหนดสภาพอากาศในระยะนี้เลย
อ๋อ เพราะฉะนั้นถึงแม้จะไม่ได้ยินชื่อพายุแล้วก็ยังยังวางใจไม่ได้
ถูกต้องครับ วางใจไม่ได้เลย ความเสี่ยงเรื่องน้ำท่วมฉับพลันในพื้นที่ลุ่มต่ำ น้ำป่าไหลหลากในพื้นที่ลาดเชิงเขา หรือแม้แต่น้ำเอ่อล้นตลิ่งในพื้นที่ริมแม่น้ำยังคงมีอยู่ครับ แล้วก็สามารถเกิดขึ้นได้เสมอ ตราบใดที่ร่องมรสุมยังพาดผ่านอยู่ แล้วมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ก็ยังแรงอยู่
ค่ะ
ดังนั้นการติดตามข้อมูลพยากรณ์อากาศคำเตือนจากหน่วยงานที่เชื่อถือได้อย่างกรมอุตุหรือปภยังคงเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งครับ อย่าเพิ่งประมาทเด็ดขาดเลยครับช่วงนี้
ค่ะ ชัดเจนเลยค่ะ สรุปแล้วสถานการณ์ตอนนี้ก็เป็นผลพวงมาจากอิทธิพลของพายุหนองฟ้าที่เข้ามาตอนแรกก็จริงนะคะ แต่ปัจจัยต่อเนื่องที่ทำให้ฝนยังตกหนัก แล้วก็เกิดผลกระทบในวงกว้างเนี่ย ก็คือร่องมรสุมกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่ยังแรงอยู่ทำให้หลายพื้นที่ยังคงมีความเสี่ยง ทั้งเหนืออีสานกลางตะวันออก รวมถึงคลื่นลมแรงในทะเลอันดามันด้วย สิ่งสำคัญที่สุดณเวลานี้ก็คือการไม่ประมาท แล้วก็ติดตามข้อมูลข่าวสารอย่างใกล้ชิดจริง ๆ นะคะ การรู้ข้อมูลที่ถูกต้องทันท่วงที จะช่วยให้เราประเมินสถานการณ์ แล้วก็เตรียมตัวรับมือได้เหมาะสม ไม่ว่าจะเป็นการเตรียมเข้าของดูแลคนในครอบครัว หรือเตรียมพร้อมอพยพถ้าจำเป็น ความปลอดภัยต้องมากกว่าเสมอเลยค่ะ
เห็นด้วยอย่างยิ่งเลยครับ แล้วก็อยากจะเสริมอีกนิดนึงว่า แม้ในบางพื้นที่ฝนอาจจะเริ่มซาลงแล้ว หรือพายุอาจจะเคลื่อนผ่านไปแล้ว แต่ผลกระทบต่อเนื่องมันอาจจะยังคงอยู่ได้นะครับ เช่น ปริมาณน้ำสะสมที่ยังรอการระบาย ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมขังนาน
อืม ใช่ค่ะ
ๆ หรือในพื้นที่ภูเขาที่ดินมันอุ้มน้ำไว้มากๆ จากฝนที่ตกหนักต่อเนื่อง ก็อาจจะยังมีความเสี่ยงเรื่องดินโคลนถล่มตามมาได้อีกระยะหนึ่งเหมือนกันครับ ดังนั้นการเฝ้าระวังก็ยังต้องดำเนินต่อไปครับ และเหนือสิ่งอื่นใดเลยก็คือเรื่องความปลอดภัยในชีวิตครับ การดูแลตัวเอง คนในครอบครัว แล้วก็การช่วยเหลือเกื้อกูลกันในชุมชน เป็นพลังสำคัญที่จะช่วยให้เราผ่านพ้นสถานการณ์ที่ยากลำบากแบบนี้ไปได้ครับ
ขอบคุณสำหรับข้อมูลแล้วก็มุมมองที่ครอบคลุมมาก ๆ เลยนะคะ วันนี้ มีจุดหนึ่งที่เราคุยกันแล้วน่าสนใจมากเลย คือเรื่องที่ว่าสถานการณ์น้ำท่วมที่เลยครั้งนี้รุนแรงที่สุดในรอบ สี่ ปี ทั้งๆที่ปัจจัยเรื่องตัวพายุเอง อาจจะไม่ได้รุนแรงที่สุดในรอบหลายปี